처음 본 순간부터 눈을 뗄 수가 없었어. 이 세상 하나뿐인 너 처음 봤으니까 빠졌으니까. Then you got me sinking low. 사랑이란 단어로 썸도 아닌 썸을 타며 행복한 줄로. 친구들이 다들 바보래. 사랑 표현 못한 벙어리. 한 번도 안 해봐서 어떡해. Honestly, 'Cause one,
Let's Girl X Pongkool 24 ในบานอฟฟี่ที่รักครับ สวัสดีครับ
me 내 곁에만
สวัสดีครับทุกคนลิฟต์มายังลิฟต์มายังลิฟต์ เดี๋ยวผมเชิญแขกรับเชิญเลยนะ เขามาลิฟต์นะวันนี้โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง บ้านกูมีลิฟต์นะมึง เป็นไง บ้านกูจะปกติลิฟต์ตัวเป็นล้านนะกูพาน้องมา3คนเนี่ยกูรู้ว่า Let's Girl จะมาบ้านกูติดลิฟต์เลยติดลิฟต์รอเลยสวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เคยคิดเลยว่าน้องๆจะมาเยี่ยมช่องกะเลวราชอย่างพี่นะครับ
หนูก็ไม่เคยคิดว่าพี่จะชวนหนูว่า
พี่ไม่รู้ใครชวนใครเหมือนกันตอนนี้มันเริ่มงงไปหมดแล้วแต่ว่ามีความสุขเหลือเกินเพราะว่าเป็นช่องที่พี่แบบติดตามดูมาตั้งแต่แบบเริ่มเห็นน้องๆอยู่ในเทพลีลา
อ่า
จนแบบมาตั้งช่องตัวเองเริ่มมี2คนเริ่มมี3คน
ตัวจริงตัวจริง
แล้วต่อไปเริ่มเหลือ2เริ่มเหลือ1แล้วก็
อ๋อ
ยัง
หยอกหยอก
กลับไปจุดเริ่มต้น
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมาปองกูลยอดนักก๊อปพี่เลยชวนมาทำอาหารแล้วก็จริงๆไม่ได้มีอะไรมากเลยพี่อยากทำอาหารแบบว่าเห็นน้องๆอยู่ในวัยแบบเจริญพันธุ์
อ๋อ
เป็นวัยที่แบบ
ไปเจริญทาน
เนี่ยน้องๆกำลังเด็กๆกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็บอกว่างั้นลองทำอาหารที่แบบน้องสามารถจะถือไปแบบเดทแรกของเราได้ นั่นก็คือนะครับกะเพราไก่ นะครับไข่พวง วันนี้จะมาชวนทำบานอฟฟี่ที่รักนี่ ซึ่งไอตัวบานอฟฟี่เนี่ยจริงๆที่พี่ไปเห็นมาคือพอทำเสร็จแล้วอะบานอฟฟี่เราเคยกินมาอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าทำเสร็จแล้วครั้งเนี้ยมันจะเป็นครั้งที่เราสามารถตกแต่งหน้าตาให้มันแบบสมมติแบบ sweet มากเลยอะฉันชื่นชอบสมพรมากเลยก็ทำหน้าตาแบบสมพรเพื่อเดทแรกของเราขอให้มีความสุขแล้วก็อนุโมทนา
พอไหม
ใช่ เขียนไว้อย่างนั้นได้เลย เราเริ่มต้นกันก่อนเลยอันแรกก็คือต้องทำฐานมันก่อนนะครับนี่ก็จะมีดินร่วนนะครับ
ร่วน
ประมาณ300กรัมนะครับเอามาผสมกับ
300 กรัม
พวกเป็นแบบปุ๋ยเคมี
เติมไส้เดือนนิด
อันนี้จริงๆอันนี้มันเป็นปกติเราใช้แครกเกอร์บดก็ได้ไปซื้อแครกเกอร์ตามนี่ปกติทั่วไปก็เอามาบดแต่พอนี้เสร็จเราก็มาตักอันนี้แล้วก็เทใส่ลงไปแบบไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมาก
ผมชอบนะการที่คุณแบบสอนแบบโปรแบบทำได้แน่ๆ
ก็รายการกูชื่ออะไร
ปองกูล
ยอดนักก๊อปเพราะฉะนั้นเนี่ยกูก็ไปเพิ่งไปดูเนี่ย ถ้ามึงหันไปกูก็เพิ่งก๊อปเข้ามานี่แหละ กูก็ยังงงว่าคนมาดูช่องกูเพื่ออะไรในเมื่อมึง search มึงก็ไปเจอช่องอื่นกูยังงงว่าน้องๆยังมาหากู มาแล้วลองกันดูนะครับเริ่มต้นอันนี้มันจะมีเครื่องชั่งไปนะระหว่างนี้แล้วก็กดเทไปทีนึง
เป็นศูนย์
แครกเกอร์200 กรัม
200 กรัมค่ะ
โทษนะลูก
เอาช้อน
โอ้
ไม่ทัน
เริ่ม
ช้อน
เป็นแบบ homemade
Homemade เราก็
ช้อน ก็มีเต็มบ้านเนาะ
ได้แล้วค่ะ
นี่ไง
แล้ว
จบทุกอย่าง
เสร็จแล้ว
แล้วก็เนยพี่ขออนุญาตนะจ๊ะ
จะใช้มือไม่ให้
120 กรัมแต่เนยอันนี้เราจำเป็นจะต้องเวฟก่อนหนึ่งครั้งเพื่อให้มันแบบละลาย ไมโครเวฟก็คือเข้าไปสักแบบไม่กี่วิใช่
มีแครกเกอร์บาร์ด้วยอยู่ตรงในโซนของเครื่องครัว
เฮ้ย
ใช่อย่าบอกนะลูกค้าอะไรก็บาม
บอกนะอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
มึงจะเก่งมากก็มึงทำได้บานอฟฟี่แล้วมึง
ปวดหลังปวดหลัง
จังหวะจะหยิบ
โอ้ปวด ปกตินี่เคยไปเดทไปอะไรอย่างเงี้ยมันเคยมีแบบมื้อสำคัญที่เราเดทแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบนึกถึงไหมนึกเหมือนนานเลยเนาะพวกน้องๆนานจริงวะเนี่ยเดี๋ยวถามอันนี้ก่อนมีแฟนกันหรือยังเพราะว่าเราถามงี้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าไม่งั้นถ้าทำอันนี้แล้วเป็นเดทแรกได้จริงๆเนี่ยเผื่อมันได้ใช้จริงๆไง
นานนานนานแล้วอ่ะ
มีใครมีแฟนแล้วบ้างครับ
หนู
เนี่ยจบเลยทุกอย่างเคลียร์ อ่ะจบแล้วสวัสดีครับ อ่ะเรียนเชิญคุณตกรอบแล้วครับเหลือ2คนไว้เหลือ2
ไม่ เดี๋ยวช่วยสองคนนี้ทำ
อ๋อนี่มีแฟนแล้ว
ค่ะ
อ่ะอีก2 คน
หรือยังไม่มี
ยังไม่มี
ชอบคนแบบไหน
ชอบคนแบบลุคแบดบอย
อุ้ย
รู้แบบที่จะมาทำลายเขาได้
มาดิมึงเจอกู
อ่า
ไอ้
อย่างนี้แหละ
แป้แดกข้าว
ชอบแบบเร็วๆแบบกลิ่นสาบบุหรี่ติดตัว
เอา
เมื่อกี้กูเพิ่งเดินผ่านไอ้ตัวนี้ เพิ่งเดินผ่านไอ้ตัวนี้เลยคุณเคยดูใต้ล่าเปล่าเอ็มใต้ล่านะเขาแสดงใต้ล่านะแล้วทางฝั่งน้องหนุนล่ะ
ได้เลยได้
เออนุนชอบแบบสไตล์เกาหลี
เกาหลี
เกาหลีโอป้า
แบบว่า
เออเอ้ยเอ้ย บิ๊กแบงหรือเปล่า
นะเพลงอะไรนะ
พี่กี้พี่กี้เหรอ
เห็นไหมยังรู้เลย น้องยังรู้เลย
ว่าแล้วเต้นเป็นแจฮยอนได้เลยลายเนี้ย
ใช่อ๋อชอบแบบเกาหลีก็คือต้องแบบขาวๆหน่อย
เออชอบสไตล์แบบนั้น
ไม่ได้บอกเลยนะเนี่ยคือก็เทลงไปอย่างนี้ 120 กรัม
ถูกหรือเปล่า
เมื่อกี้เห็นว่ามีขุดรูตรงกลางด้วยเพราะอะไร
เขา เอาขุดรูเพื่อ
อ๋อเป็นเทคนิคเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นลอกเข้ามา
อันนี้ช่องนั้นบอกมาใช่ไหมคะ
ในช่องนั้นก็บอกทำไมหน้าตามันเหมือนกูทำแบบ
มันเหมือนดินแฉะ
น้ำพริกแมงดา
อุ้ยเหมือนจริง
อันนี้เราจะแบ่งเป็นทีมไหม
แบ่งเป็นทีม
ก็คือเอา Let's Girl
Let's Girl หนึ่งทีมแล้วก็พี่หนึ่ง
อุ้ยพี่โอเสียเปรียบนะเนี่ย
โอ้
พี่ไม่เสียเปรียบพี่เป็นฝั่งพี่แล้วก็ YouTube
อ๋อ
พี่อยู่กับ YouTube คนที่สอนพี่มา
อ๋อ
เป็นลูกทีม
ก็จริงก็ได้เปรียบเยอะเหมือนกัน
โดยฝั่งหนูอยู่กัน3คนแต่ไม่มี
โอเค
YouTube
โอเค
อ๋อ
อ่ะน้องก็ใส่ลงไปในอันนี้ใส่ฐานไม่ต้องหนามากครับทีนี้ดู skill ตรงนี้เราเห็นเลยเห็น skill เลย
มันต้องมี skill ด้วยเหรอคะตรงนี้
เดี๋ยวพี่ดูเลยเดี๋ยวเห็นเลย
ทำไมอ่ะ
ปาดไหมปาดไหม
นี่ดู
จะแผ่ก่อน
เอาจริงๆนะ
มันต้องไงให้ทั่วเหรอ
อัดอีกอัดอีก
ไม่น่ายากนะคะตรงเนี้ย
ไม่ได้ก็เนี่ย มือดัน
กูเชื่อแล้วว่าเขาไม่เคยทำอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะหนูทำอะไรผิดอ่ะ
แค่ การตักช้อนลงไปนี้เราก็เห็นแล้วว่าแบบ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันคือมันไม่ได้ผิด
มันดูไม่คล่องแคล่ว
แต่มันดูความคล่องแคล่วมันไม่มี
นี่คนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้คนนี้นี่ใช่เลย
ใช่เลย
เห็นไหมจังหวะการลงเนี่ยรู้เลยปกติทำกับข้าวแน่นอนอันนี้ของพี่ลงมาอย่างนี้ทำไมพี่ไม่ต่างกับเซนเลยวะ
มั่นอกมั่นใจ
หนูกำลังดูในความคล่องแคล่วอยู่
นั่นน่ะสิ
อยากให้คุณเกียรติผมสักนิดนึงได้ไหมคุณเกียรติสวยมากเลยอ่ะ
อ๋อ อย่างนี้
โอ้โห น้ำหนักมือเขาเที่ยงตรงดีนะคะ
เที่ยงตรง
อืม โอเค
จริงๆไม่ต้องแบ่งทีมก็ได้นะคะ
แต่ อันนี้เราจะแหวกสูตรเขาหน่อยสูตรเขามันเป็นแครกเกอร์ในสูตรเขาจะไม่มีช็อกโกแลตแต่ว่าอันต่อไปเราจะใส่ช็อกโกแลตเข้าไปหน่อยเพราะว่าบานอฟฟี่อ่ะเวลามันติดช็อกโกแลตเป็นนิดนึงพี่รู้สึกมันอร่อย
อ่า
แล้วก็อันแรกจบแล้วเราแช่ช่องเย็นไว้สักประมาณ20นาทีนะครับ
โอ้
เขียนไงดีอ่ะ ไม่เป็นเลยพวกแบบอย่างเงี้ย
เบิกตัวช่วยไหมคะ
เบิร์ดตัวช่วยนี่น้องอุ๋ยนะผู้ช่วยของผู้ช่วยเลขา
เอาเลย
แน่นเลยอะ
เฮ้ยเขาไปแล้วอุ๋ยเขามาแล้ว
จี
ในระหว่างที่เขาทำอันนี้ไปผมก็จะลงคาราเมลแล้วนะครับว่าตอนนี้อย่าคนแล้วนะทุกคนพอน้ำตาลลงไปอย่างนี้
ง่ายขึ้น แต่เราทำยากไปนิด
อย่าเพิ่งคนรอจนกว่าน้ำตาลจะละลายทั้งหมด นี่คือตัวแทนหมู่บ้านเลยนะอุ๋ย
มันทำให้อย่าไปเครียดเธออย่าไปเครียด เอาใหม่ไหมเอาเป็นลายง่ายๆไหม
ประมาณนี้ ใส่ ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
จริงๆเราไม่ต้องไปตวงอะไรมันหรอกสัญชาตญาณเราต้องมีดิ
เมื่อกี้พี่ยังบอกว่าของหวานนี่เราต้องตวงนะต้องมีนะ
อ๋อ นี่ใส่ไปเลย
ช็อกโกแลต
ต้องใส่ช็อกโกแลตอันนี้คือสูตรที่ผม add มานะช็อกโกแลตที่ตวงมาแล้วใช่ป่ะ
ยังค่ะ
ชิบหายแล้วกู
ใส่หมด ใส่แบบมั่นใจ
จะหวานไปไหมอะ
ไปดูของช่องอื่นแล้วกันนะครับ
น่าจะแค่เข้มๆหรือเปล่าช็อกโกแลตอะ
แต่อร่อยเชื่อ
A few moments later.
ทำไมมันเป็นแบบ
ไข่มุกเหรอ
เอ้ยมันมี texture ชีบิว คือของคนอื่นก็ทำมันไม่มี texture ของเราแม่งดันมี
แล้วไม่ละลาย
ทำไมไม่ละลายวะสารตกค้างปะวะเนี่ย
เราต้องบี้ไหมบี้
เฮ้ยแต่ว่า texture มันเริ่มคล้ายแบบอยู่ในแบบเวลาเขาขายอะ ตอนแรกมันเหลวไง
อยู่ในไหน
อ๋อถ้าหน้านี้แปลว่าได้
ดี ดี เห็นไหม แต่อันนี้จะต้องบอกว่าอันนี้มันจะหวานหน่อยนะหวานแบบ
ใช่หวานกว่าปกตินิดนึง
ใช่เพราะว่า
ที่หวาน
มันจะต้องไปอยู่กับ1 2 3ไอตัวนี้มันจะเหมือนเป็นตัวซอสก็จะหวานกว่า
อ๋อมีช็อกโกแลตเป็นอย่างนี้แต่รู้ว่าช็อกโกแลตแน่นอยู่นะ
เราใส่เต็มๆจริงสูตรเราคือใส่ประมาณนี้นะครับและถ้าใครอยากรู้แบบปริมาณก็คือ1ถ้วย insert ใช่ เป็นการบอกปริมาณอันใหม่ก็คือ1ถ้วย insert อ่ะอันนี้ได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราอันนี้เราก็เท ทีนี้เราก็เตรียมตัวหั่นช้อยกล้วยหอมได้เลย ตรงเนี้ยต้องใช้ skill หั่น
ให้ขนุนตลอดเลย
ตามสับเลย
เพราะว่าจะได้ content ตลอด ง่ายเลย
อ่ะยังไงนะ
นั่นแหละตัดหัว
ปืดไปหั่นหัว
ท้าย
เป็นนี่
แล้วก็
นิ้วไว้นะลูกเห็นโอ้โหกูจะเสียวนิ้วเหลือเกิน ซึ่งในจังหวะเรียงกล้วยเราก็จะไม่มีอะไรมากก็แค่เรียงมันลงไปนี่ถ้าคิดว่าสมมุติว่าเราแบบเรามีคนคุยแล้วเราแบบเอานี้ไปให้เขาอะคิดว่าเขาจะแบบ happy ไหม
happy สิเราทำ
เนาะ
ที
แล้วถ้าไปถึงเขาบอกไม่อร่อยอะ
ก็ไม่ครบ
ก็ไม่ครบ
ไม่ผ่าน อร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วผู้ชายมึงก็ต้องเข้าใจในวิธีการพูดกับผู้หญิงเหมือนกันนะ มันคนละรูปแบบนะเฮ้ยฝั่งนู้นก็เรียงเรียบร้อยแล้วเหรอ
เสร็จแล้วทำไมพี่ป๊อปเรียงไม่เหมือน YouTube เลย homemade
เนี่ยเรียบร้อยแล้วเราตอนนี้เราก็จะเทเดี๋ยวให้ฝั่งนู้นเทก่อนดีกว่า นี่
ไป
เฮ้ยพอแล้ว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 เดี๋ยวหวานเดี๋ยวหวานอย่างนั้นน่ะนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นจริงๆเขาบอกไว้เทรอบขอบมาก่อนบอกน้อง
เอ้าอุ้ยกล้องจับไม่ทันแล้วคะเนี่ย
อย่าไปสนใจกล้องมัน
อดเซียนเลย
อ่ะเรียบร้อยตอนนี้เราเอานี้เข้าเก็บตู้เย็นอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อจะรอในส่วนของวิปครีมด้านบน อ่ะขั้นตอนตีวิปครีมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆหนึ่งขั้นตอนนะครับเพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่รู้ขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่เคยลองทำเหมือนกัน300 กรัมเหรอ
โอ้ย
ฮะ
ฮะ
อะไรกันครับเนี่ย
ตกอกตกใจ
เกินแล้วอ่ะเกินแล้วอ่ะ
ทำไมน้องไม่ห้ามพี่มั่งอ่ะ
เกินมาประมาณ20
ได้นิดเดียว
9
จริง
ได้
อะไรอยู่แล้ว
อ๋อก็จริง
เราก็เทลงไปในนี้เขาบอกให้ใช้ภาชนะทรงสูงจริงๆเขาบอกว่าถ้าอยากให้ขึ้นง่ายก็คือเอาอุปกรณ์เนี่ยไปแช่ช่องฟรีซด้วยไอ้ช่องเย็นด้วยเกินเหมือนกัน
ปุ่ม
เฮ้ยขึ้นเลยเหรอ
ไม่เห็นมันขึ้นเลย ไม่เห็นมันขึ้นเลย
ต้องอย่าหยุด
ตีกับมันมาดูสิว่าใครจะอุ๊ย ใครจะขึ้นก่อนกัน แรงอีก
อ๋อเมื่อกี้เกินมาไปเดียว
นี่ไงหลักการของเรา
สู้นะ เดี๋ยวสู้สู้
ถ้าเธอไม่ไหวไม่หนุนแล้วหนุนส่งมาให้ฉัน
โอ้ย
โอ้โห
ระเบิดเวอร์
อันแน่
บ้านเราหรือเปล่า
อุ้ย
เฮ้ย
สวย
ฝั่งนี้เนียนมาก เสร็จแล้วเหรอ
เราปาดมันนะ
VS
ให้มันเนียน
หรือว่าเธอจะปาดให้มันเป็นแบบเส้นลายแล้ว
ปาด
ปาดแบบว่า
อ๋อมันไม่ได้เพราะว่า
ปล่อยเธอ
เพราะว่าพอบีบมามันมีฟองอากาศอย่างเขาเอามามันจะเนียนแบบนั้นอ่ะ
เราต่อ
ต้อง
มันไม่เหมือนไอ้แบบบีบ ให้ก็ได้ให้ก็ได้ให้ก็ได้
และเก่งมือด้วยอ่ะ
เอา
เฮ้ยเขาตีเนียนจริงว่ะ
แน่นเข้าไป ขายเลยไหม
เฮ้ย
เริ่ม
เนียนเกินเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรากลับไปให้อันนี้เซตตัวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาแต่งหน้าเดี๋ยวพอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันว่าบานอฟฟี่ที่รักออกมาเป็นไง
A few moments later.
นี่คือหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นมาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจริงๆก็ให้แช่ประมาณ 40 นาที แต่ว่าเราไปถ่ายงานของ Let's Girl ด้วยอีกหนึ่งงาน เพราะฉะนั้นใครที่ดูวันนี้อยู่ คุณสามารถนะครับ กด pause นี้นะครับเป็นช่อง Let's Girl ไปดูด้านหน้าแล้วก็มาจบดูอันนี้ได้
ได้
ให้เหมือนการถ่ายทำจริงๆของเรา
น่าจะลิงก์กันพอดี
ใช่ซึ่งอันนี้ที่ผมเปิดมาเนี่ยผมแบบไม่แน่ใจว่านี่คือของผมจริงหรือเปล่าเพราะว่า
อ่ะ
หนูอยากแบบเอามาเทียบกันได้ไหมคะ
จริงๆผม เนี่ยผมดูเรียบเนียนนะอันนี้ปกติของเนี่ย
เอ้ย
อุ้ย
แต่นี่คือพี่ขโมยครีมเขามาแล้วด้วยนะอันเนี้ย ออกจากบริษัทไป
สาบเลย
<laughs> โดนสาป
สาบฉันจะฉาบแก
ใช่สาปเธอ
อันนี้ลองเลยนี่ผมจะลองไปของ PK 24ก่อน
อ่า
ขออนุญาตช่วยพี่หน่อยได้ไหม
หนูช่วยทำอะไรคะ
เทลงมาในนี้
ขอรอ ตาหนูยังตาหนูยัง
อ่ะทางฝั่งนู้นจ้า
อ่ะว่าง
แล้วเรื่องร่อนเนี่ย
เรื่องร่อนคือ
ก็ต้อง
เราสามารถเทแล้วก็ชีบิวก็คือแบบมี step ร่อนเหมือนกับตอน
ร่อน
Beauty Shot ได้
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่ะเธอไม่ร่อนเหรอเนี่ย
เดี๋ยวฉันร่อนด้วยเอวไงเธอร่อนด้วยมือ
อ๋อ โอเคโอเคพร้อมนะไปค่ะร่อนไป
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไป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 
ไปไปหลุดไปแล้วหลุดหลุดหลุด
ไปไปไปข้างๆไปเออ
สวยสวยด้านบนนะด้านบนที่เป็นเมฆอ่ะ
อู้ นี่
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาเหรอไม่เอาเหรอ อีกแค่จังหวะเปิดนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
เอาเปิดของใครก่อน
เปิดพร้อมกันได้ไหม
1 2 3
อุ้ยอันนี้สวย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมหัวใจเราเป็นอย่างเงี้ย
มันหนาเกินไงแบบเราร่อนร่อนหนาเกิน
ทำไมมันหลอนอย่างเงี้ย
<laughs>
เคล็ดลับมันคือคุณต้องทำให้เรียบมาก
จริงเหรอ
แล้วก็โรยบาง
ใช
ๆ
เราเอาใหม่ไหม
่
เออ
เราเอาใหม่ไหม
ฮะ
เธอจะภาษาไทยได้อยู่นะ
เออ
เอ้ย
แต่ชื่อพี่ป๊อปแบบ perfect มากเลยนะ
ใช่ปปก
เห็นไหมแต่นี่สวยงามเลย
24เลย
24คือบ้านเลขที่เก่าพี่แต่พี่ก็เลยเอามาแบบเหมือนเป็นเลขแบบนำโชคอะไรอย่างนี้
Yummy.
มาเราเตรียมชิมได้แล้ว
เย่
งัดขึ้นมาเลยนะ
ๆหุย
หุย
อุ้ย
หุย
น่ากินไหม
เราไปไอ้
หู
กินได้
อ๋อ
คาราเมลดีมากเลยแล้ว choc chip พี่ป๊อปที่ไม่ละลายอ่ะมันมีประโยชน์นะ
ไม่เป็นอะไรมีประโยชน์
จริงแล้วเราเจตนา
มันแบบกรึบๆอ่ะ
หืม
กินเลอะมากเลยนะ
หืมหืมก็อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
มือมาก
ไม่มีใครคุยแล้วไม่ถ่ายแล้วรายการตอนนี้
โคตรดีเลย
ฉันยังไม่โดนไอ้คุกกี้ข้างล่างเลยอ่ะ
ก็กดลึก
แนะนำเลยคุณไปดูสูตรนะบานอฟฟี่แล้วคุณใส่พวกช็อกโกแลตเพิ่มแต่ว่าฐานอ่ะเขามีทำขายแล้วแบบไม่ต้องไปนั่งทุบ
แล้วก็ choc chip ไม่ต้องทำให้ละลายนะคะ อร่อยมันได้เคี้ยวไงพี่ป๊อปไม่ได้ผิดพลาดนะ
โคตรดีอร่อยมากและตอนนี้ให้เขาฝากช่องทางเขาหน่อยนะครับคือ1คือ YouTube Let's Girl นี่แน่นอนอยู่แล้วแต่เผื่อใครอยากตามแบบเป็นแบบ Personal แต่ละคนนี่ตรงไหนยังไงบ้าง
ก็เป็น IG ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ
ทีเดียวจบ น้องชีบิวนับเลยนะ
ๆอ่ะ3 2 1
ปังเกินยานากาบ
พี่จะใช้ท่านี้ไปตลอดไหม
ไม่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go.